ต่อไปเรามาดูถึงในราศีต่อไปก็คือราศี กรกฎ แล้วก็ ราศีสิงห์และราศีกันย์เราจะพูด3ราศีก่อนของ เดือนตุลา ปี58นะครับเราก็มาดูว่าในราศีกรกฎนี้ได้ไพ่อะไรมา กรกฎได้ไพ่เบอร์ศูนย์เพราะฉะนั้นกรกฎในราศีของเดือนตุลาเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชะตาชีวิตเรื่องงานจะมีหน้าที่ใหม่มาได้บริวารมาเปลี่ยนบริวารมา แล้วก็จะมีการ เดินทาง และมีแนวโน้มที่ว่า <coughs> เรากำลังจะ คิด จะมีงานเสริมขึ้นมา ทำนะครับที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนก็มีความกังวลอยู่ แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้เพราะราศีกรกฎเป็นราศีที่ เก่งมีความสามารถนะครับ ส่วนเรื่องของ การเงินในราศีกรกฎเนี่ยเงินมันก็จะหมุนเข้ามา ตลอดเวลาแต่พอหมุนมาปั๊บเงินนี้มันจะออกไปเรื่องของหนึ่ง จะไปเปลี่ยนรถใหม่จะไปทำบ้าน หรือจะเอาไป ปลูกบ้านนะครับ ในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรัก อันนี้เราจะต้องเลือกละเพราะว่าในราศีกรกฎเนี่ย ในไพ่บอกว่ามันมีเบอร์ศูนย์และเบอร์สองมันจะมีสองคนให้เราตัดสินใจว่าเลือกคนใดคนหนึ่ง ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวัยที่ ว่าประมาณ35 28หรือ35นั่นเป็นวัยที่จะแต่งงานนะครับ ราศีนี้ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังถึงหนึ่งอาจจะกินน้ำน้อย ทำให้เกิดเลือดเหนียว เกิดเส้นตึงได้นะครับในราศีของกรกฎเพราะนั้นราศีกรกฎเป็นราศี ธาตุน้ำ นะครับกรกฎคือน้ำฉะนั้นต้องกินน้ำมากหน่อยในเฉพาะเดือนตุลานี้นะครับ ต่อไปเราก็มาดูในราศี สิงห์ นะครับเราก็มาหยิบไพ่ของราศีสิงห์ <coughs> ราศีสิงห์ไพ่เบอร์สี่ ไพ่เบอร์สี่นี่เราเปรียบถึงว่าเป็นไพ่แห่ง ความมั่นคงไพ่กับการงานเปรียบเสมือนเจ้านายใหม่เพราะฉะนั้นในราศี สิงห์เนี่ยก็คือหนึ่งจะได้เจ้านาย ใหม่มาโปรโมทนะครับแล้วก็ได้ บริวารมาช่วยเพราะเลขเบอร์สี่นี่เป็นเลขแห่ง ความมั่นคงเหมือนกับสี่เสามั่นคงนะครับ ส่วน การเงิน แน่นอนละเงินมันก็จะไหลเข้ามาให้เรา นะครับบางทีเราก็ไปคุยไปติดต่ออะไรก็ จะได้เงิน มาสมความปรารถนา นะครับ ส่วนเรื่อง ของความรัก อาจจะ มีผู้ใหญ่แนะนำมาหรือถ้ามีคู่อยู่ก็อาจจะแต่งงานนะครับหรือมีผู้ใหญ่เนี่ย พอถึงเวลาแล้วที่ต้องแต่งงานแต่คนที่แต่งงานไปแล้วมีครอบครัวไปแล้ว อยู่ในวัยประมาณ 30 กว่านิดหน่อยก็อาจจะมีบุตร เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีบุตรอยู่มันก็น่าจะเป็น บุตรชายนะครับ ลูกชายนะครับ ส่วนสุขภาพนี่ก็ระวังเรื่องของ ความคิดไมเกรน คิดหลายๆเรื่อง เพราะว่าในราศีนี่เป็นราศีสิงห์เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องนี้ก่อนนะครับ งั้นต่อไปเราก็มาดูในราศีกัน ราศีกันนี่เป็นราศีที่ว่างเปล่า เพราะฉะนั้น ใน จากราศีเนี่ย ของไพ่ตัวนี้ราศีกันจะเป็นราศีว่าง แล้วก็มาเปิดมันจะมีใบเดียว แล้วเปิดขึ้นมาเป็นเบอร์7เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีกันเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องงานก็อาจจะทุกข์มีงานเก่าๆสุมมา ทำให้ งานหนัก ไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ เพราะมันเป็นเลข7เลข7มันก็คือ เลขที่การทำอะไรจัดหนักนะครับ ทำให้ไม่สบายอกสบายใจ และเลข7นี่หมายถึงการต่อสู้นะครับ เพราะเลข7เนี่ย มันเป็นเลขของการที่ ต่อสู้และมีการเดินทาง เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพต้องระวังเรื่องของกระดูกฟัน หรือเกี่ยวกับ ลำไส้นะครับ หรือท้องผูกเนี่ยต้องระวังให้ดีหน่อย ในเรื่องความรักเลข7เนี่ย ปีนี้ในเดือนของตุลาเนี่ยเราจะได้คนที่เขา มีตำหนิมาแล้ว หรือคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว มันก็จะค่อนข้างจะสมหวังทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในราศีกันมันเป็นราศีว่างเปล่านั้นคนที่เกิดในราศีกันเนี่ยมักจะเลือกคู่ยากนะครับ เพราะฉะนั้น ปีนี้มันก็ ทำให้เราอึดอัดใจเหมือนกัน เพราะถ้าท่านได้คู่ที่หนึ่ง อยู่ คนละถิ่นฐานหรือแดนไกลเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาหาในนี้นะครับ นี่ก็คือราศีกันในเดือน ตุลานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อไปอีกราศีหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดฟังแล้วสนใจหรืออยากจะ ติดต่อมาคุยปรึกษาหรือกันนี่นะครับ เชิญได้นะครับจากที่นี่นะครับ แล้วเราก็มาคุยกันมันอาจจะได้อะไรดีๆ อันนี้มันเป็นเพียงแต่กว้างๆนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราเป็นตัวกำหนดนะครับ เพราะว่า ไพ่อันนี้มันก็จะว่างอยู่2เรือนนะครับ คือราศี กันกับราศีมีนนะครับ มันให้เราเนี่ย เป็นตัวเลือกให้ 20% ส่วนดวงชะตานี่มันก็มีประมาณ 80 นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ